เราพามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงชลบุรีบางแสนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับม.บุรพาเลยนะคะ ที่นี่เหมาะกับการที่จะพาเด็กๆหลานๆมาเที่ยวเล่นมากเลยนะคะ เพราะว่ามีปลาการ์ตูนมีปลาอะไรต่างๆ มากมายในการเข้าชมเลยนะคะ แล้วก็ ค่าเข้าไม่แพงนะคะ เด็ก 40 ผู้ใหญ่ 80 นะคะ ถ้าไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไร น้ำทะเลแล้วไปโดนอะไรคันๆเนอะเพราะมันมองไม่เห็นเลย
อ๋อเม็ดเหรอ ไม่รู้เหรอ
จิ้มจิ้ม นิ่มไหม ไม่นิ่มเหรอแข็งเหรอผิวแมงกะพรุนนะคะ
ไอเนี่ย
อันนี้ให้ลองทดสอบจับผิวแมงกะพรุนเฮ้ยตกใจ
มันเหมือนไอ้นั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะ
ตัวนี้นะคะ ชื่อปลาผีเสื้อครีบยาวนะคะ เราก็ได้เห็นบ่อยๆในการ์ตูนเนาะตัวนี้ อันนี้ผิวสวยใช่ไหม ตัวนั้นนะคะ ชื่อปลาสินสมุทรจักรพรรดินะคะ นี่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 สินสมุทรจักรพรรดิ โอ้โห ดูหน้าตาเกลี้ยวกล่อม หน้าตาเหมือนโมโหอะไรอยู่ สวยมาก อันนี้ชื่อภาษาไทยนะคะ ปลาการ์ตูนดำขาวค่ะ ตัวสีดำขาวเนี่ย สวัสดีเธอ ทำไมเธอหน้าเป็นอะไรอย่างนี้เนี่ยเธอ เจ้าตัวสีส้มที่เราดูเห็นอยู่เนี้ยแบนๆนะคะ ชื่อ ปลาการ์ตูนมะเขือเทศนะคะ
เขาบอกว่ามันชื่อถนอมเก่า
นี่ น่ารักนะ
ของคุณถนอมคุณถนอม คุณถนอม
อันนี้นะคะปลาเก๋ามุกมังกรนะคะมีชื่อนะคะ ชื่อคุณถนอม ตัวใหญ่มากเลยตัวเทียบ ใหญ่มาก
นีโม่ ปลา nemo ติด
ตัวสีส้มเนี่ยจะชื่อว่าปลาการ์ตูน เพอร์คูล่านะคะปลาการ์ตูนเพอร์คูล่า ตัวนี้ปลาไหลลายนะคะ เขียนว่าพฤติกรรมของปลาไหลลายเนี่ยจะชอบหลบอยู่ตามซอกหินนะคะ แล้วก็จะโผล่แต่หัวมา เพื่อรอตะครุบเหยื่อนะคะ ตัวที่เป็นเส้นๆอยู่นะ เห็นไหมคะ หุบขึ้นหุบลงอยู่นั้น ปลาไหลลายจุด ปลาสิงโตปีกยาว อันนี้เป็นตู้ปลากระดูกอ่อนนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ ตัวใหญ่กว่าเด็กอีกเนาะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยมาดูเรา
ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่กว่าเราอีกอ่ะ หรือกระจกมันซูมหรือเปล่า กระจกมันซูมหรือเปล่าอ่ะ นู่นปลากระเบน นี่เหมือนเราอยู่ใต้ทะเลจริงๆเลยนะคะเนี่ยเรากำลังดูปลากระเบนว่ายผ่านเราไปอยู่ โอ้ยน่าถ่ายรูปมุมนี้ นี่เป็นดอกไม้ทะเลนะคะ
กุ้งการ์ตูนอยู่ไหน
เอ้าถ่ายวิดีโอ กดผิด